สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วนะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสิวนะคะ เราก็ไปได้ตัวนี้มา อันนี้สั่งจาก Lazada มานะคะ เจ็ดจุดห้า มิลลิลิตร ซื้อมาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท บวกค่าส่งอีกประมาณ สี่สิบ บาทนะคะ la roche-posay ใช่ไหมอ่านถูกไหมเนี่ย เนาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาผิว sensitive เวชสำอางอันดับหนึ่ง ฮะ เวชสำอางที่แพทย์ผิวหนังแนะนำ number one อันดับหนึ่งโอเค นี่มาลองใช้ดูก่อน อันนี้เราเคยใช้ หลอดเล็กที่มันแถมกับโฟมล้างหน้าของยี่ห้อเดียวกันนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันก็ช่วยเรื่องสิว คือเราเป็นสิวอย่างที่บอกว่าเราเป็นสิวอุดตัน เป็นสิวหัวขาวนะคะ เป็น whitehead ขึ้นมาเยอะมาก บางทีก็แบบต้องช่วยกดออกบ้าง ไม่งั้นจะดูแบบหน้าไม่เรียบเลย บางทีก็ต้องแบบต้องใช้อีกพวกตัว แผ่นลอกหน้าค่ะ ต้องต้องขัดหน้าบ่อยๆ แล้วเขารีวิวในเห็นในกลุ่มใน Facebook เขาบอกว่าตัวนี้ดีมาก นี่เนาะ ก็มาดูกันว่าเขาเขียนว่าอะไรบ้าง ดูแลปัญหาสิวโดยผู้เชี่ยวชาญเพื่อผิวใสไกลสิวเกิดไกลสิวเกิดซ้ำ ลดสิวดูลดลงรอยลดเลือน โอเค เอาใหม่ อ่านใหม่ ภาษาไทยดีๆลูก หนึ่ง ลดสิวดูลดลง สอง เลือน รอยดำรอยแดง สาม ป้องกันเกิดสิวซ้ำนะคะ EFFACLAR DUO Innovation Severe Imperfection Mark แก้ปัญหาผิวที่ไม่สมบูรณ์แบบ เป็น Corrective Unclog Pore เนี่ยจะแก้สิวอุดตันนะคะ เนาะ Anti Mark นี่ก็คือแปลเป็นไทย อันนี้แหละ เขาก็บอกมาว่า ขนาดใหม่ อันนี้เป็นขนาดใหม่ ขนาดที่ใครที่ยังไม่เคยลองนะคะ ขนาด เจ็ดจุดห้า ขนาดเล็กเอามาลองก่อน หนึ่งร้อยห้าสิบ เพราะว่ามันจะมีอีกขนาดนึง เจ็ดร้อย เอ้ย สี่ร้อย มิลลิลิตร ใช่ไหม เฮ้ย สี่ร้อย หรือ สี่สิบ หลอดมันจะไม่ใช่ สี่ร้อย สี่ สี่ร้อย ก็เท่าขวดน้ำถูกไหมลูก สี่สิบ มิลลิลิตร สี่สิบ อืม สี่ร้อย ก็จะเท่าเท่าไหร่อ่ะ ขวดน้ำกินใช่ไหม ไม่ใช่ละ อ่ะ อันนี้ อันนี้คือหลอด อันนี้เนาะ หลอดขนาดเต็มของมันที่ สี่สิบ มิลลิลิตร มันจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท บางคนก็จะแบบว่าถ้าฉันใช้แล้วหน้าแห้งฉันใช้แล้วแพ้ล่ะ เพราะว่ามีบางคนในรีวิวในกลุ่ม Facebook อะค่ะ บอกว่า เขาใช้แล้วเขาหน้าแห้ง หน้าเขาลอก แต่คือของเราไม่เป็น เราเคยใช้หลอดเล็กกว่านี้มาที่มันแถมกับโฟมล้างหน้าที่เล่าให้ฟังเนาะ มันไม่ลอก แล้วมันก็โอเคเลย แล้วคือหน้าเราอะมันมากๆอยู่แล้ว อันนี้ตัวนี้ก็เลยใช้ก็คือ perfect สำหรับหน้าเรา นี่ขนาดใหม่ ลา โรช-โพเซย์ เอฟฟาคลาร์ ดูโอ Corrective Unclogging Care Anti Imperfect มอยซ์เจอไรเซอร์สูตรเข้มข้นผสานพลังจากน้ำแร่ของ ลา โรช-โพเซย์ เคยใช้ตัวน้ำแร่ใช่ไหมคะ ตัวน้ำแร่เขาก็ดีเนาะ สูตรเหมาะสำหรับผิวบอบบางและผิวมันมีแนวโน้มเป็นสิวง่าย เราว่าจะซื้อเซตของ ลาโรเช่นี่มา <laughs> ลา โรช-โพเซย์ นี่มาใช้ให้หมดละ ดูแลปัญหาสิวจะดูแลปัญหาสิวดุจผู้เชี่ยวชาญเพื่อผิวใสไกลสิวเกิดซ้ำเนาะ อันนี้คือซ้ำจากข้างหน้า เขาก็บอกว่าลดสิวลดลง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ รอยดำรอยแดง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ลดการเกิดซ้ำด้วย เอ พี เอฟ ที่แรงบันดาลใจจากศาสตร์แห่งไมโครไบโอม ฮะ ดูแบบอลังการเลิศหรูมากเนาะ ก็อันนี้ของฝรั่งเศสนะคะ ประเทศประเทศภาษาฝรั่งเศส แล้วคนที่ฝรั่งเศสก็บอกว่าที่ฝรั่งเศสถูกมากเลย แกะกล่องค่ะ แกะกล่องออกมาแล้ว นี่เนาะ เจ็ดจุดห้า มิลลิลิตร หลอด เป็นอย่างนี้ นี่ ลองดูหน่อย ปึ๊บ นี่แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเนื้อ ลองนิดๆ เสียดายของ นะคะ เป็นน้ำใสๆขาวๆแบบนี้ ไหนกลิ่นเป็นยังไงกลิ่นคือกลิ่น ลา โรช-โพเซย์ กลิ่นเดียวกับโฟมล้างหน้าเลย บอกไม่ถูก เป็นกลิ่นของเขาอะค่ะ กลิ่นไอ้กลิ่นของยี่ห้อนี้แหละ อืม กลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เราชอบนะ มันหอมๆไฮโซดี ไงก็ลองไปเปิดดมดูกันแล้วกันนะคะ Make in France นะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวนะคะ ยังไม่จบนะคะ ต่อจาก ลา โรช-โพเซย์ เมื่อกี้ คือเราไปร้านเครื่องสำอาง อ่ะ ไปร้านเภสัชมาแล้ว ตัวเนี้ยของเขาหมด เขาไม่มีขาย แล้วเภสัชเขาก็ใจดีมาก เขาเอาตัวของแถมมาให้เราเป็นของแบรนด์ไทย ที่บอกว่าใช้แล้ว อ่า ประโยชน์ใช้แล้วเขาเรียกว่าอะไร เห็นผลแบบเดียวกับตัวนี้เลย เขาก็เลยให้ตัวนี้เรามาลองใช้ฟรี นี่ Provamed
ส่วนตัว Provamed เนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ในวิดีโอถัดไปนะคะ แล้วก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยเนาะ
อยากไปอยู่อังกฤษอยู่ฝรั่งเศสวันน้อยจะได้ครีมดีๆ แต่ไม่เป็นไร ก็ได้อย่างเสียอย่างเนาะ อยู่ไทยก็ดีเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ โดยเฉพาะช่วงโควิดถูกไหมคะ <laughs> ก็สั่งออนไลน์แล้วกันนะคะ เก็บตังค์ซื้อค่ะ เก็บตังค์จ่ายไม่ต้องเดินทางไปไกลนะคะ ของดีก็เก็บตังค์ซื้อใช้กันนะคะ ถ้ามีตัวไหนที่ดีกว่าตัวนี้ยี่ห้ออื่น อย่าลืมแนะนำให้เราด้วยนะคะ เพราะเราก็พยายามแก้ปัญหาผิวหน้าของเรา ไม่อยากจ่ายตังค์แพงมากเกินไป แต่ถ้าแบบมีตังค์ก็อยากจ่ายเหมือนกัน แต่ตอนนี้ยังไม่มี โอเค ขอบคุณค่ะ